จากตอนที่หนึ่งเราได้พูดถึงสามอันดับฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่ นั่นคือฟาโรห์อาเมนโฮเทปที่หนึ่ง ฟาโรห์คูฟูและฟาโรห์นาเมอร์ ตอนที่สองนี้ เราจะมาต่อกันที่อันดับที่สี่ อันดับสี่ ฟาโรห์รามเสสที่สอง ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล ได้รับการขนานนามว่าฟาโรห์ผู้เกรียงไกร พระองค์ทรงเป็นฟาโรห์ที่ครองราชย์ยาวนานที่สุด ในประวัติศาสตร์อียิปต์ถึง หกสิบหก ปี และเป็นยุคที่อียิปต์มีความเจริญรุ่งเรือง ในการทำสงคราม พระองค์ทรงทำสงครามกับอาณาจักรฮิตไทต์หลายครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ยุทธการที่คาเดช ซึ่งเป็นยุทธการรถรบที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังจากทำสงครามกันมานาน พระองค์ทรงทำสนธิสัญญาสันติภาพกับกษัตริย์ฮัตตุซิลีที่สามแห่งฮิตไทต์ ซึ่งเป็นสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลก ฟาโรห์รามเสสที่สองไม่เพียงแต่เป็นที่รู้จักในฐานะนักรบผู้ยิ่งใหญ่และครองราชย์ยาวนานที่สุดในอียิปต์เท่านั้น แต่พระองค์ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของชีวิตครอบครัวที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย จากการแต่งงานเพื่อการเมือง เช่นเดียวกับฟาโรห์หลายพระองค์ พระองค์ทรงแต่งงานกับสตรีต่างแดนเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีทางการทูต ตัวอย่างเช่น พระนางเนเฟอร์ตารี ซึ่งเป็นหนึ่งในพระมเหสีที่พระองค์ทรงโปรดปรานที่สุด พระองค์ทรงมีพระมเหสีเอกหลายพระองค์ ซึ่งพระนางเนเฟอร์ตารีเป็นหนึ่งในนั้น นอกจากนี้ยังมีพระมเหสีรองและพระสนมอีกจำนวนมาก แม้จะมีพระมเหสีและพระสนมมากมาย แต่พระองค์ทรงให้ความรักและการให้เกียรติแก่พระมเหสีทุกพระองค์อย่างดี โดยเฉพาะพระนางเนเฟอร์ตารี ซึ่งได้รับการยกย่องและสร้างสุสานที่งดงามอย่างยิ่ง อันดับสาม ฟาโรห์เซนุสเรตที่ สาม ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ปีก่อนคริสตกาล ได้รับการขนานนามว่าผู้พิชิตนูเบีย พระองค์ทรงนำทัพปราบปรามชนเผ่านูเบียทางตอนใต้ และขยายอำนาจลงใต้ ปราบปรามชนเผ่าต่างๆ สร้างป้อมปราการ รักษาความมั่นคงตามแนวชายแดน เช่นป้อมปราการบูเฮน เพื่อป้องกันการรุกรานและควบคุมเส้นทางการค้า ยุคสมัยของพระองค์เป็นช่วงเวลาแห่งความสงบสุขภายใน และความแข็งแกร่งทางการทหาร การปกครอง พระองค์ทรงปฏิรูปการปกครอง โดยลดอำนาจของขุนนาง และรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง ทำให้ราชสำนักเข้มแข็ง การปฏิรูปและการสร้างความเข้มแข็งของพระองค์ ส่งผลดีต่ออียิปต์ในระยะยาว ทำให้ราชวงศ์ที่ สิบสอง มีความมั่นคง และเจริญรุ่งเรืองสืบต่อมา อันดับ สอง ฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาล ได้รับการขนานนามว่านักรบผู้ไร้พ่าย พระองค์ทรงนำทัพอียิปต์ออกรบ สิบเจ็ด ครั้ง ไม่เคยพ่ายแพ้แม้แต่ครั้งเดียว ได้ขยายอาณาจักรไปไกลถึงซีเรียและนูเบีย ยุทธการเมกิดโดเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนคริสตกาล เป็นหนึ่งในการรบที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์อียิปต์โบราณ แสดงให้เห็นถึงความสามารถทางยุทธวิธีอันปราดเปรื่องของฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม หรือนโปเลียนแห่งอียิปต์ การก่อกบฏจากกลุ่มประเทศราชของอียิปต์เกิดขึ้นหลังจากฟาโรห์แฮตเชปซุดสิ้นพระชนม์ เจ้าชายแห่งคาเดชได้นำเมืองต่างๆในดินแดนคานาอัน ก่อกบฏต่ออียิปต์ กบฏครั้งนี้เป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของอียิปต์ ในภูมิภาคอย่างมาก ฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม จึงตัดสินใจนำทัพเข้าปราบปรามกบฏ กองทัพอียิปต์เข้าโจมตีกองทัพข้าศึกอย่างรวดเร็วและรุนแรง กองทัพข้าศึกแตกพ่ายและล่าถอยเข้าไปในเมืองเมกิดโด ฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม ทรงสั่งปิดล้อมเมืองเมกิดโดเป็นเวลา เจ็ด เดือน ในที่สุดเมืองเมกิดโดก็ยอมจำนน ชัยชนะในยุทธการเมกิดโดเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้อียิปต์สามารถควบคุมดินแดนคานาอัน และขยายอำนาจในภูมิภาคตะวันออกใกล้ได้อย่างมั่นคง ฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม ทรงได้รับการยกย่อง ในฐานะนักรบผู้ยิ่งใหญ่ และนักยุทธศาสตร์ เหตุการณ์ในยุทธการเมกิดโดถูกบันทึกไว้ในบันทึกแห่งการรบแห่งฟาโรห์ทุตโมสที่ สาม ซึ่งเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างมาก อันดับหนึ่ง ฟาโรห์อเมนโฮเทปที่ สาม ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล พระองค์ได้รับการขนานนามว่า ราชาแห่งราชา พระองค์ทรงได้รับการยกย่องจากกษัตริย์ต่างชาติ ในฐานะผู้นำที่ทรงอำนาจ และยุติธรรม เป็นยุคทองแห่งสันติภาพและความมั่งคั่ง รัชสมัยของพระองค์ ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตกาล เป็นช่วงเวลาแห่งสันติภาพแทบไม่มีสงคราม บ้านเมืองสงบสุข เศรษฐกิจการค้า การเกษตร และเศรษฐกิจอื่นๆ เจริญรุ่งเรืองอย่างมากถึงจุดสูงสุด อียิปต์กลายเป็นศูนย์กลางการค้าและมีความมั่งคั่ง การทูตแห่งความมั่นคงเจริญสูงสุด พระองค์ทรงกระชับสัมพันธไมตรีกับต่างชาติ โดยการแต่งงานกับเจ้าหญิงจากดินแดนต่างๆ เช่นเจ้าหญิงกิลูเคปา แห่งอาณาจักรมิตันนี การเจริญสัมพันธไมตรีช่วยสร้างความสัมพันธ์อันดี และรักษาสันติภาพกับอาณาจักรเพื่อนบ้าน ช่วยส่งเสริมการค้าและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เป็นยุครุ่งเรืองแห่งการก่อสร้างและสถาปัตยกรรมขนาดใหญ่ พระองค์ทรงริเริ่มโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ทั่วอียิปต์ เช่นวิหาร พระราชวัง อนุสาวรีย์ เช่นวิหารลักซอร์ เป็นหนึ่งในวิหารที่ยิ่งใหญ่และสวยงามที่สุด วิหารคานัก ได้รับการต่อเติม และขยายให้ใหญ่โตขึ้น สร้างโคลอสซีแห่งเมมนอนรูปสลักหินทรายขนาดมหึมา
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและอัปเดตวิดีโอใหม่ๆจากช่อง HistoZone ค่ะ